สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Hospitop Equipment จำกัด จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน เตียงฝึกยืนแบบมือหมุน เตียงฝึกยืนเป็นเตียงที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถยืนและเดินได้ด้วยตัวเอง หรือผู้ที่นอนติดเตียงเป็นเวลานานเป็นต้น วัตถุประสงค์ของเตียงฝึกยืน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงน้ำหนักที่สะโพก ข้อเข่า และข้อเท้า ช่วยปรับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ เพื่อช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ช่วยลดการเกร็งตัวจากกล้ามเนื้อส่วนล่าง ช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะให้ไหลสะดวก เพื่อป้องกันนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ การใช้งานเตียงฝึกยืน ยกแผ่นรองรับส่วนเท้าขึ้นจากนั้นทำการล็อก ให้ล็อกล้อ โดยให้ล้ออยู่ในลักษณะหันไปด้านหัวหรือท้ายของเตียง จากนั้นให้ผู้ฝึกยืนนอนหงายบนเตียงฝึกยืน โดยให้เท้าชิดกับแผ่นรองรับส่วนเท้า นำสายรัดตัวของเตียงรัดรอบตัวผู้ฝึกให้แน่น โดยให้รัดสามระดับคือ บริเวณอก สะโพก และเข่า หมุนขวาหรือตามเข็มนาฬิกาเพื่อปรับองศาการยืน สามารถปรับได้ถึง เก้าสิบ องศา และหมุนซ้ายเพื่อลดองศาเตียงฝึกยืน ข้อควรระวัง ผู้ฝึกยืนสามารถใช้เตียงฝึกยืนได้ก็ต่อเมื่อ มีความดันโลหิตปกติ มีอัตราชีพจรปกติ และไม่อาเจียนในขณะฝึกยืน หรือมีอาการคล้ายเป็นลม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ กรุณาติดต่อบริษัท Hospitop Equipment จำกัดครับ